แป๊บนึงถ่ายรูปเข้าไล่หน่อย
ได้ ถ่ายกล้องไหน
นี่นี่ก่อน
ตายแล้ว อ่ะได้แล้ว ดูดีด้วยเหอะ
หัวรัวสุดฤทธิ์
ครับ
แกะเองได้ใช่ไหม
ได้
มีแรงใช่ไหม
ไม่
เดี๋ยวดิ
เอาอีกอ่ะ เดี๋ยวเลือกให้น้อง
ทิ้งเองไหม
นี่
ต้องกลับไปเหรอ
โมโหแล้วเดี๋ยวกลับไปอีกอ่ะ
เต้
ฮะ
เต้น่ากลัว
เต้ใกล้ไปละไอ้บ้า
หน้าแกน่ากลัว
มือสั่น ได้แล้ว
รอนกลัวเต้ปะ
เดี๋ยวเราออกมาเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปก่อนสายแล้ว
ได้ครับ
ได้เจอกันได้
ไปเลยลูก
พี่หน่อง
เจอกัน
เฮ้ยนี่
ไม่เอาน้ำให้น้องเหรอ
เดี๋ยวค่อยออกมา
รอนน้ำปะ
สวัสดีครับ
พี่เขาจะฝากของให้พี่ต้นด้วยนะ
ได้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ฝากให้พี่ตั้นด้วยได้เปล่า
ได้ครับผมสวัสดีครับ ได้ครับผมได้ ฝากให้ครับบอกว่าจากใครครับผม
ก็นี่เขียนไว้แล้วค่ะ
บอกว่าเขียนไว้แล้วนะครับ
มี 3 ถุง แต่ต้องเห็นน้องรอนก้ามใหญ่
กล้ามใหญ่ขึ้นนะ
มันหนักอ่ะ
ได้ครับผม เขียนชื่อไว้แล้วนะพี่ต้องรู้นะครับ
แปะเลย
โอเคครับผมได้ครับ
ขอบคุณน้องรอนแต่ก็แบ่งกันกินอยู่แล้วล่ะ
เดี๋ยวฝากให้ ได้ครับฝากให้นะครับ เจอกันครับสวัสดีครับ
ระวังลื่น